ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในมองช้างแล้วนะคะ ก็จากการที่ดูจากสถานที่ลานจอดรถนะคะ ก็รู้สึกว่าลานจอดรถก็คนเยอะมากเลย ก็ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ของทางพัทยา ก็น่าจะกลับมาคึกคักแล้วนะคะ เพราะว่าดูจากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าเริ่มมาท่องเที่ยว ตรงนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ ที่มองช้างนี่ก็คือมีความเป็นธรรมชาติสูงมากเลยนะคะ มีทั้งต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีสัตว์ต่างๆ ให้เราดูทำให้เรารู้สึกถึงความสดชื่นนะคะ ตรงด้านนู้นก็มีช้างให้คนได้ถ่ายรูป แล้วก็มีให้นักท่องเที่ยวได้ได้ขึ้นนั่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูคาเฟ่กันนะคะ สมัยก่อนนี่ที่มองช้างคาเฟ่เนี่ยเขาจะเป็นหมู่บ้านช้างของพัทยานะคะ ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยว ชาวต่างต่างต่างชาติอะเข้ามาเยอะมาก แล้วเขาก็จะพานั่งช้างไปทานอาหารฝั่งทางนู้น แต่ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว เขาก็พยายามปรับตัวในการที่มาเปิดเป็นมองช้างคาเฟ่ซึ่งก็
ตัวอะไรเนี่ย แคทเมีย
ได้รับ ได้รับความตอบรับอย่างดีมากนะคะ
เมียแคท
เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ สัตว์แปลกนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอแล้วค่ะร้านมองช้าง ช้างจะเหยียบไหมคะเนี่ย ตอนนี้เขามีการแสดงที่เสียงเสียงเพลงข้างในเหมือนว่าจะเป็นการแสดงด้วย
อ่ะลองไปดู
เดี๋ยวลองไปถามเขาดูหน่อยนะคะ ว่าการแสดง น้องคะการแสดงนี่มีทุกวันเลยเหรอคะ
อ่า ทุกวันค่ะใช่
อันนี้ต้องซื้ออ๋อบัตร อันนี้บัตรนั่งช้าง
ใช่อันนี้อ่าขี่ช้างลงน้ำ
ใช่ค่ะ
สามสามสิบเอ้ยสามร้อยบาท
ค่ะ สามร้อยต่อหนึ่งท่านค่ะถ้าเป็นเด็กจะร้อยห้าสิบค่ะ
ก็คือขี่ช้างลงน้ำ อ๋อโอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
นี่งานแสดงอะไรครับ
แสดงแฟนตาซีโชว์ค่ะ
อันอันนี้มันเป็นแบบคาบาเร่เหรอ
อธิบายได้เลย อันนี้มีแฟนตาซีโชว์มีคาบาเร่โชว์รวมกับสัตว์นานาชนิดนะคะ แล้วก็
อ๋อมีทุกวันไหมหรือศุกร์เสาร์
จะมีเติม มีมีทุกวันเลย แต่ว่าถ้าถ้าวันเอ่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีประมาณสี่รอบแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะมีรอบเดียวคือบ่ายโมงตรงนะคะได้
ทุกวัน อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเสียแต่เราไม่ต้องเสียบัตรเข้าชมเลย
ไม่ต้องเสียค่ะคือของของของเราในนี้จะเป็นซื้อเครื่องดื่มหนึ่งท่านต่อหนึ่งแก้วเข้าไปคุณจะถ่ายรูปอะไรแล้วแต่ได้เลยด้านใน
ก็คือซื้อซื้อน้ำ อ๋อแล้ว
แล้วคาเฟ่อยู่ไหนอะ
ซื้อโฟโต้ได้หมดเลย ในนี้ค่ะนี่ค่ะ
คาเฟ่ อะไรเวลาสั่งกาแฟสั่งไหนอะ
นี่ค่ะได้เลย
นี่ค่ะ
เอาร้านเนี้ยเหรอ
มีสองจุดนะคะเคาน์เตอร์มีช้างหนึ่งกับช้างสองนะคะ
อ๋อมีสองจุด
เชิญได้เลยค่ะ
ยังไม่เคยมายังงงอยู่
ด้านในกำลังโชว์เพิ่งเสร็จนะคะถ่ายรูปกับนักแสดงได้เลย
นี่นะคะ สถานที่สั่งเครื่องดื่ม
ชาเขียวสองคาปูหนึ่งนะครับสองร้อย
อันนี้เราสั่งเรียบร้อยแล้ว เราได้บิลมาแล้ว เราต้องรอรับเครื่องดื่ม หลังจากรอรับเครื่องดื่มแล้วเราก็สามารถเข้าไปข้างในนะคะ บรรยากาศด้านในนะคะ คนค่อนข้างคึกคักดีมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่น มีต้นไม้เยอะแยะเลย ดูบรรยากาศโดยรวมกันนะคะ ที่นี่ก็เหมาะสำหรับครอบครัวมากเลยนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่พาลูกลูกลูกมา ซึ่งก็ถึงแม้ว่าจะมานั่งเล่น iPad แต่ว่าก็ได้พบกับธรรมชาติ โดยการนั่งมองช้าง นั่งมอง เป็ดในน้ำนะคะ ซึ่งดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีคน มาขาย ขายขนมเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งข้างบนนี้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาไม่ให้สูบบุหรี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะบรรยากาศค่อนข้าง สบายนะคะ ทุกมุมของที่นี่ สามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้เลยนะคะ ไม่ว่าใครจะยังไงก็ถ่ายได้นะคะ
พาขึ้นมาดูชั้นสองนะคะว่าชั้นสองเนี่ยบรรยากาศจะเหมือนด้านล่างหรือเปล่าตามขึ้นมาดูกันนะคะ ขึ้นมาชั้นสองปุ๊บตรง ขวามือก็จะเห็นเป็นลำธารนะคะของทางมองช้าง ตรงลำธารเนี้ยถ้ามีช้างเดินมาแล้วก็จะสามารถเห็นช้างเดินมาเป็นภาพที่สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งเป็นตะข่ายยื่นออกไปด้วยค่ะตรงระเบียงก็มีที่นั่งส่วนตรงนี้เป็นที่สั่งอาหารนะคะ จะเป็นพวกขนมปังโรตีค่ะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นที่นั่งเวลามีการแสดงโชว์นะคะ
อ๋อ ตรงนี้ไว้ดูโชว์ นั่งได้สองฝั่งเลยนะคะ
ลูกโชว์จบค่ะ
จ้า
การแสดงโชว์ก็ตามที่ได้คุยกับน้องตอนก่อนเข้านะคะว่าจะมีทุกวัน ถ้าวันธรรมดาจะมีวันละหนึ่งรอบคือบ่ายโมง แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็มีสี่รอบนะคะ ตอนนี้เราเดินออกมาตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้คนก็ยืนถ่ายกันอยู่บนระเบียง ส่วน นางแบบก็จะนอนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะถ่ายจากมุมสูงลงไป ทางซ้ายมือก็จะเป็นชิงช้ารังนกนะคะ ให้ถ่ายแล้วก็เห็นลำธารด้านล่างนะคะ เราลงมาข้างล่างฝั่งนี้ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีที่ถ่ายรูปอะไร
ตรงนี้มีลิงมีหงส์ให้ดูนะคะ เหมือนสด เหมือนสัตว์ย่อมๆ แล้วก็มีไป ไปนั่งตรงนี้ โอ้ มีให้อาหาร
อันนี้
ขอใหม่นะคะ ขอใหม่เมื่อกี้ตัดตา
อันนี้เราจับมันได้ป่ะคะ อยากจะลองจับช้างดู ไปจับช้างหน่อยนะคะ ไม่กล้าลอดท้องมัน อ๋อ อันนี้เขาก็มีที่นั่ง ให้เราถ่ายรูปนะคะ ขอโทษนะคะ มีคนมาถ่ายรูปคู่กับช้างเยอะแยะเลย ตรงนี้เขาก็มีที่นั่งอีกนะคะ ที่นั่งเขาเยอะอยู่
ขออนุญาตประกาศนะคะขนมปังกระเทียมคุณมินิพร้อมนะครับรับขนมปังกระเทียมด้านบนได้เลยนะคะ คุณอ้อยนะครับ คุณวันนะครับเครื่องดื่มพร้อมนะครับรับเครื่องดื่มที่จุดรับออเดอร์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ คุณปุ๊นะครับเครื่องดื่มพร้อมนะคะ
นี่ก็มีที่นั่งนะคะ
รับเครื่องดื่มที่จุดรับออเดอร์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ
แล้วก็มีตรงนี้เป็น
คุณตุ๊กตาสองนะคะคาปูชิโน่เย็นหนึ่งแก้วชาเขียวเย็นสองแก้วนะคะพร้อมนะครับรับเครื่องดื่มที่จุดรับออเดอร์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ คุณปุ๊กปิ๊กค่ะ
มีที่นั่งถ่ายรูป นี่คนยืนเข้าคิวถ่ายรูปกันอยู่นะคะเนี่ย เรามาตรงนี้เนี่ยเราได้กลิ่นบรรยากาศของ ขี้ช้างเนี่ยนะคะ เป็นกลิ่นธรรมชาติ ซึ่ง ก็ให้ความสดชื่น แล้วก็ดูแล้วก็บ่งบอกถึงธรรมชาติมากๆ อ๋อ นี่เป็นที่นั่งในสวน นี่มีหงส์นะคะ มีคนถ่ายรูปกันอยู่ โอ้ ตรงโน้นแอบมีที่นั่งด้วย เรานั่งตรงนี้แล้วก็จะถ่ายมาจากข้างบนนะคะ ถ่ายลงมา ก็ถ่ายลงมาข้างล่างตรงนี้ เขาก็มีบรรยากาศมีรถจิ๊บ รถจิ๊บด้วยให้เราได้ โอ้ยน้องชอบมากเลย น้องจี๊ดอย่างชอบ
ขออนุญาตประกาศนะครับเครื่องดื่มคุณวันพร้อมนะครับรับเครื่องดื่มที่จุดรับออเดอร์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ
ที่นั่งเขาค่อนข้างเยอะนะคะ
ออเดอร์อาหารคุณจินนี่นะครับพร้อมนะครับรับอาหารที่จุดรับออเดอร์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ
มีมีแม่ค้ามาเดินขายด้วยนะคะ
ก็ได้เห็นบรรยากาศของมองช้างค่าเฟ่แล้วนะคะ ที่อยู่ในพัทยานี่เองนะคะ ถ้าใครที่อยากจะพบกับรูปแบบใหม่ของคาเฟ่ในแนวธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้ดูสัตว์คล้ายๆสวนสัตว์ ใครที่มีครอบครัวมีตัวเล็กๆนะคะ พามาที่นี่รับรองไม่มีเบื่อเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกคนก็คงได้ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความสุขแล้วก็ได้รับธรรมชาติกันไปนะคะ ใครที่อยากจะหาคาเฟ่ใหม่ๆก็ recommend ที่นี่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองช้างค่าเฟ่พัทยาค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์
ขออนุญาตประกาศนะครับ
แล้วก็กด
พิซซ่าคุณตุ๊กตาพร้อมแล้วนะครับคุณตุ๊กตานะครับจะรับพิซซ่าที่คุณ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ